มือนคนเลย
เอ๊ะแต่น้องก็มีพระอยู่แล้วเอ้ยไม่มี
อันนี้บัตรส้มนะพี่
อ๋อได้หมดเหรอ
อ่ะอันนี้บัตรส้มนะ
เออแยะ
ได้หมด <chuckles>
เออเออตั้งใจเล่นนะบัตรส้มนะ
ได้หมด
ได้หมดได้หมด
เฮ้ย final อ๋อ40หวยนึกว่า50
เออถ้าได้หมดก็มา <laughs> หมด
อ่ะที่แน่ๆยังไงก็ต้องมีพระเลยอะเราพระของแบบของส้มไปก็ไม่ไหวอะกูบอกเลย
เดี๋ยวพี่บอยเดี๋ยว
เพราะว่าเมื่อกี้พระที่น้องเอาไปอ่ะเป็นพระของม่วงแบบ
ระเบิดตี้ฮะ
ออกไปกับคุณบอยสบายละ
เหมือนจะดาวเดียวหรือเปล่านะ
คือถ้าฮิวเบาแม่งฮิวคืนไม่ทันจริง
อัน เอ่อเดี๋ยวแป๊บ
ไม่ได้แอนตี้ของนะแต่ว่าบางทีมันก็เหนื่อย
แต่ว่าเออ
ใช่ๆมันหนักไปนิด
เนทมันทำมาอย่างนั้นอะเราทำอะไรไม่ได้
ใช
ใช่ๆ
่
ก็งงเหมือนกันว่าของทำของแดงมาแทนที่จะสบาย
ใช่
<chuckles>
เหนื่อยที่หมายไอ้เหี้ยของแดงยังโดนทีเดียวตายไอ้เหี้ยแบบฮัลโหลเลยอะ
เออ บ้าเปล่าเนี่ย
เอ้ยมันได้อยู่พี่มัน อย่างพวกผมลงอ่ะมันประมาณ15 นาทีเองนะ แต่ว่าถ้าแบบของเบาลงกว่านี้หน่อยก็อยู่ที่ประมาณ18ถือว่าได้อยู่นะ
อืม
จะต้องหลบ
คือถ้าเป็น12อ่ะเออแต่ว่าต้อง เล่นเป็นหน่อย
หลบเยอะอะหลบเยอะปะ
เออ
มันขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยเนาะว่ามึงอาชีพอะไรไปอะสมมติถ้าของตันเท่ากันอะแต่ว่าถ้าเกิดอาชีพแม่งไม่ใช่ที่แบบมีตัวอำนวยแบบมีขาแข็งมีอะไรให้อย่างนั้นอะ แม่งเหนื่อย มึงเหนื่อย
มันรีด
วิ่งอะ กระเด็น
มันรีด damage ยาก
แม่งกระเด็นแล้วกระเด็นอีกกระเด็นจนรำคาญไอ้ที่
แล้ว
ตัดภาพมาที่ผมไม่หลบเหี้ยอะไรเลย
แล้ว แล้วพระเขาหาพระไปลงเฮลกันให้ควักสรุปพระไปกองอยู่ตี้คุณไอซ์สองคนงงพระ
<chuckles>
เออ
โหดด้วยนะ
<chuckles>
ทำทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
พระของเต็มไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยว
พระ
พระอย่าง
จะเชื่อ
ของแดง
เต็ม
ใครพอสอนลงไปช็อป
เออ
hardcore ได้บ้างครับ
ไอ้เหี้ยพระของแดงสองคนเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน
เออ จริงคุณพี่แยกได้ไหมคะ
ไอเออพระแม่งยังตึงกูเหลือจะเชื่อ
ปะโถเอ้ย
สองใบ
เน้นสบายไงสองเสาฮิว
แล้วมีไอ้นี่ปะมีพลาด้วยปะ
ไม่มีโอ้โหถ้ามีตีเฮียนี่โดนสาปแช่งไงนะ
เฮ้ยเขามี
เฮ้ย
sniper สุดโหดจะบ้าเหรอ
กูเซโคตรแรงฮัลโหล
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยแต่ว่าโรลลิ่ง
โอ้โดน cancel ท่าใหม่ว่ะ
มันกระทืบทีเดียว เออ มันโดนขัดง่ายอะอีวางพื้นอะ
โอเคโอเค เออใช่กำลังวางแบบอย่างสวยงามโดนขัดแม่งเลย เอาล่ะเราอาศัยจังหวะอดีตมั่วเผื่อจะ cancel ในสักท่า เดี๋ยวตอนมันจะ stop ก็จะลองดีดดูนะเจ๊
โอเค
แต่ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เล่นไม่เป็น
รู้แล้วเรื่องอะไรกินยาปั๊บแม่งเลย
ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรพี่
ยากิว
แต่ว่าถ้าอยากสบายอะ
ตีแล้วก็ไอเห็ดพิษ
ใช่ต้องมีวอลไฮให้ร้านนี้
จะได้เก็บใจเอาไว้
เพราะว่ามัน
เฮ้ยเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
เอาละ อีห้าสีนั้น
เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อนนอ
เอาอยู่คนละเพลงกูเลยเอา
เอา
<laughs>
ไอ้เฮ้ยเขา
อีขบวนการห้าสี
ว่าเพลงแบบว่า ป๊อปร็อกสนุกไอ้เฮียกูนี่มาอะไรก็ไม่รู้
เออเก็บใจไว้นะลิชักเฉย
จะให้
เอ้ยขอโทษทีแล้วกันที่ฟังเพลงเศร้า
เออ
เราต้องลากตัวอื่นหนีไป
เพลงใครเพลงใคร
เราต้องลากตัวอื่นหนีไป
ถึงด่านนั้นแล้วเหรอ
ไม่ใช่เจ
โพสถึง quest เลยใช่ไหม
นะ
เจต้องเอาพาราออกไปเว้ยเพราะว่าพารามันเกิดก่อนและเจต้องดึงพาราออกไปให้ไกล
ดึงพารา
อ่าฮะ
จาก
ออกไปแล้วพวกเราก็ตีตัวอื่น
จากไอ้ยัง ใช่ เอ้ยหรือว่าให้แต่
เอาล่ะรอ
ยังไงนะ
ว่าให้แต่ว่า
ลากตัวเราคาราออกไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาไง
โอเค
ลากจาก
พี่จะต้องลากพาราออกไปเว้ยเพราะว่าไอตัวพารามันไอ้นี่เว้ย
อันนี้
เออ
ต้องฆ่าพาราก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ใช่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 
พารา
เพราะ
แล้วพอเจ๊
แม่งใช้
ว่า
ลากไปเราก็ตามไปตีอย่างเงี้ยเหรอ
สองตีพร้อมกันได้โคตรขี้โกงเลย
ใช่ใช่ แล้วเราก็ตามไปตีเว้ยแต่ว่าอาจจะมีคนหนึ่งอ่ะยืนอยู่
อ่ะเดี๋ยวรอลาก จะเกิดตัวสุดท้ายหรือเปล่า
โมดแคป quest ให้ดูหน่อยดิ
มันเกิดตัวสุดท้ายอยู่แล้วพี่พาราคือมันฟิก
แป๊บนึงกูลงอยู่
แล้วอีเจนี่ฆ่าได้เลยไหมเนี่ย
อ๋อโอเคได้
กูฆ่าไม่ได้หลอดแม่งก็หา
ไม่ได้พี่ ใช่
ยังไงยังไงมันก็ฆ่าไม่ตายอยู่แล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
คือห้าม
มันจะแคปหลอดไว้สักพักหนึ่งมันก็จะว้าร์ปหายไป
คือ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าถึงตายอะตอนพาราเกิดมามันจะระเบิดใส่พี่ตุ้มเลย
อ่ะ
นี่พี่ที่ลากออกมา
อ่ะลากละลากละรอมันมา
ไกลๆเลยเนี่ยมาลากมาตรงนี้
เอาแล้ว แม่งตัน
อ่าใช่ใช่
แล้วโปรวกไม่เต็มมันนี่
รอรอรอ โอเคทีนี้ใส่เลยทีนี้ใส่ให้มันไอ้นี่เลย อ่า
เฮ้ยมันมีตัวอื่นมาโอเค
เออ
ตายตายตายแล้วตายแล้วสวยสวยสวย เนี่ยเราก็ยังไม่ตายไอ้ skill โง่ๆนี่ของมันละไอ้เย็ดแมม
ไอ้เย็ดแหม่ม
ตรงนี้ตัวปัญหานะ โอ้ย ฮิวครับฮิว อ๋อเจ๊อวตารแม่งเอ้ยโดนหลอกแยะ
อะไม่ได้อวตาร
เอาแล้วเลือดจริงเหรอโอเค
<laughs> จริง
<laughs>
ใครหลอกใครกันแน่เนี่ยตอนนี้
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
<laughs> ปีศาจสตอม
แต่เราควรฆ่าไอ้นี่เป็นตัวถัดไปนะ
อ่า เฮ้ยแข่งนานมากโฮโหล
ใช่ แต่ก็ไม่
เอ้าอีนี่มันไปไหนวะมันบล็อก ไอ้
โอ้แซดโฟกูเกือบตายมา ที่รักรอฮิวก่อน30 วินะเดี๋ยวฮิวให้ กินยากินยา
ผมมีอยู่นิดหน่อย
อย่า
ไอเจภูผมว่าตัวเด็กพี่อาจจะต้องเป็นการเดียนแล้ววะ มันสบายจริงวะ
กูก็ว่างั้น
<laughs> กูว่า
ก็ยังดีมันยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ
และถ้าตัวเด็กพระพี่นี่เป็นเซนส์ดีกว่าปะเหมือนเพื่อนยืนตีไปชิวๆไปเลยอะ เพราะมันก็ไม่ได้ทำ damage อะไรได้เยอะแยะอยู่ละ
อินควิดดีกว่าพี่แม่
แล้วไปควิดดีกว่าลดดีสิทธิ์ทำอะไรได้
โอเค รู้เรื่องได้เลย
ไม่
ชิเบชิบุย
เฮ้ยน้องยังไม่ได้ลง normal ด้วยแฮะเอาไปเฮลก่อนแล้วกัน
น้องลง normal ไปแล้วหรือเปล่าน้องบิวอะ
ไม่รู้เห็นมันกดได้
เราเหลือรอบหนึ่งพี่
อ๋อซื้อบัตรครับพี่
เอาปัดก็
ลงไหมน้อง
แสดงว่าผมต้องเป็นเดียนแล้วสินะ
เฮ้ย
โอ้แม่งแต่แม่งสบายจริง
ต้องถาม
พี่บอกเลย
ต้องถามตัวเองว่าอยากเล่นอะไร เปิดการเดียน
โอ้ของเหี้ยขนาดนี้พี่เล่นการเดียนเหรอ
ของเหี้ยขนาด
มึงนึกว่าตัวรองไอ้เหี้ย
<laughs>
คือถ้าเป็นการเดียนมันก็ดีอ่ะคือเพื่อนแม่งรีด damage ได้อ่ะคือยิ่งเป็นตัวรองอ่ะพี่ว่าต้องยิ่งต้องเล่นการเดียนเลย
ใช่ตัวรองแนะนำว่าการเดียนดีกว่า อย่าหาทำ Crusader ตัวรอง ไม่ work หรอก
เท่ากันแต่กูเหลือ
ตัวหลังพี่แต่แค่ของเป็นตัวรองแค่นั้นเอง
แม่งไอ้เหี้ยนี่1,500,000ว่ะ
กูโซโล่อีก2รอบ APG หมด
คนแคส
เหี้ยกูต้องเลี้ยวไปการเดียนก่อนละ
โซโล่กัน
กูจากทรงแล้วเหี้ยทำของแดงไม่ผ่านเฮลกันเลย
รับได้เลยรับได้เลยรับได้เลยแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวกูต้องหาที่เผากัน
จับเราละ
ได้เลยน้องบิวตามสัญญาไง น้องให้พี่เป็นเดียน
เดี๋ยวเธอตัดเทียนเธออ๋อ
กูเซเดียนได้ปะ
ได้เดี๋ยวกดให้ กดละ
ได้ใช้ตติแคสเลย
ไอ้เหี้ย
เสียดายชาร์จบัวไอ้ไง สามมาใส่
มาไปแถวนี้ก็ได้นี่หว่าจะได้หลบง่ายๆนี่ไง
มึงเวล44ใช่ไหมมด
ก็ส่งให้ไปเท่าไหร่43เนี่ย
อ๋อไม่กูไม่ดูเวลเลยกูดู the quest มึง
43แต่น่าจะ44แล้วนะใกล้แล้ว
power boost กดละ ไอ้เหี้ยมันเหมือนมันมี buff อันนึงด้วยมั้ง
มันจะจับ
ที่
นะอะไรนะ buff อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมัน stomp พี่โดน
โบม
ไอ้เหี้ยโคตรเบาเลยว่ะ
ทำไมรอบแรกกูตายรัวๆกูไม่เข้าใจ โดนที่อะไร
เรายังไม่รู้เรื่องไงเจ๊เหมือนแบบว่าเรายังจับจังหวะมันไม่ได้แล้วก็ไอ้ตายเสาก็ตั้งสองรอบ
มันคือเขาเรียกไง คือหลังๆ
ไอ้ที่เราวิ่งเสาไม่ทันอ่ะเจ๊ ตอนนี้คือเล่นใกล้อันนี้แล้วเนี่ยแบบว่ากลัว
ไอ้ปั่น
มีเป็ดบอมเบอร์
คือต้องอยู่ใกล้เสานี้เหรอ
เนี่ยเอออันเนี้ยแล้วมันก็จะไม่โดนมันก็จะปลอดภัย
ก็จะปลอดภัย
สบายสบายเลือดไม่ลดสุดยอด วิธีลง Archbishop by มูราสมะ
มูราซาเมะ
เยสโซโล่ บัมบุรามาสะ
มูราซาโม
เด้การเดียนไม่ใช่การเดียนกาวิตี้บอลอ้าว ภาระ ไม่ใช่แบบนั้นด้วย
ไม่ใช่ด้วย <laughs> ไม่ใช่ปอนป้าที่แต่ปาไปโถเอ้ย
ตีเห็ดตีเห็ดตีเห็ด ตีเห็ดตีเห็ดตีเห็ด
โอ้
เคอยู่ในเห็ดอยู่ในเห็ด
ไหนใครมีกาวิตี้บอล ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขนาดนี้แล้วก็
แล้วก็เอออ้าว
มันไปได้แค่นั้นอะ
เควสแบบไหน
ไม่มันเฉียดได้ไปถึงแท่นสามเลย
อาบิดเหรอ
17แมว
อาเป้
นี่แมวถาวรเนี่ย
แมวถาวร
ก็30 วัน
แต่เซิร์ฟนี้สัตว์ขี่เอ้ยสัตว์เลี้ยงมันถาวรอยู่แล้ว
ล่ะ
สบายละ
เซิร์ฟนี้แม่งใจดีสัตว์เลี้ยงแม่งถาวร
เก๋กันเนี่ยวะ
เออปกติมันต้อง30วันนะไอสัตว์เลี้ยง
บางอย่างก็ดีบางอย่างก็แปลก
ๆไม่ดิต้องบอกว่า <laughs> ต้องบอกว่า ทุกสัตว์เลี้ยงในนี้แม่งถาวรหมดเลยดิ
โคตรดีเลยว่ะเจ๊
มันไม่อะไร
หุ่นยนต์ก็ถาวรใช่ไหม
ใช่
ข้าวมาส่งแล้วแล้วแม่งไม่ส่งลูกกูเลยแล้วกูจะ
เทียบแอดเล่า
ไอ้น้อง
เอาแล้ว
น้องกูโดนแยกกัน
กูก็เจซีว่าวเหมือนกัน
แม่ง
ว้าวนี่เราไม่ตายเลยเนี่ยเราสามารถลงบิชอปแบบไม่ตายเลย
เอ้ย รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว อัพเวล
จ่ายมาด้วยอะไร
จ่ายมาด้วย3เกิด4เกิด
ไม่แพ้ไม่แพ้
ถ้าเกิดอยู่ใต้ตัวตัวตกไม่ล้มหรอหรือว่าเขาขาแข็งไว้
ขาแข็งรัวทั้งเจ๊
เฮียเลือดไม่ลดกันเลยอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
คุณก็ดูครับมีเมอร์กับการเดียนในตี้อ่ะแม่งเล่นแบบผมไม่หลบเฮียเลยเลยอ่ะสักอย่างเดียวอ่ะ
ก็นึกว่า ไม่โดน damage ที่ไหนได้
เลือดไม่ลดไม่เฮียอะไรไม่อะไรเลย
ส่วนที่เราก็เน้นเลือดลดแล้วไปฮิวเอาคืนเอา
เจ๊ถอดกระโหลกยังอ่ะ
กลัวจะวันฮิตอะดิ
ถอดเลยนะถอดเลยนะ
ก็มีวันที่นะไอ้ท่ามือตบมันอะขนาดใน normal ยังวัน
ใส่เพจอะไรบ้าง
ว่าหายไปเลย
สมัยการเดียนฟอร์สเจซีกับที่อะไรอันนะ
บริคอร์ดอ่ะ
อ๋ออวตารไอ้เหี้ย
ยอต้า โอเค ใส่การเดนฟอร์ดด้วย
เพื่อความนานของ
บัฟจะได้อยู่นานขึ้นแล้วมันวนได้มันวนดีเลยแหละ
แล้วไอเวน
มันเก็บ bubble ยากปะ
ไม่ยากเลยโคตรง่ายเลย
โคตรง่าย
กด provoke อ่ะยืนว่างๆก็กด provoke อ่ะ
ใช่เหรอกด provoke ก็คือ bubble เข้าเลยเหรอ
ใช่
ต้องลากพาราก่อนมาพีเตอร์
ใช่เอาพาราเอาเลยก็ได้นะ
กดโว
กอวตารพี่
bubble เด้งเหรอ
โดนจับพี่
ด้วยว่ะ
ผม finish ไปแล้วนะ
กด JC
น้องกันตีแล้ว
มันอวตารแฮะ ระวัง
อย่างนี้ก็ใส่ power cooldown อันนี้ได้ดิเอา bubble
ก็ใช่นะ
ดูก่อนมีขายป่าวะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่า มันก็กด Guardian Force ได้ดีอ่ะก็เลย provoke มันก็
มีนิดลด cooldown bro
ไอ้เหี้ย
พี่ดึงไปก่อนก็ได้พี่
โอ้ต้องเก็บอันนี้ไปแลกเอาไม่มีขาย
ได้กี่ตัว
เฮ้ยกลับ
จะตายแล้วอีกนิดเดียว
เดียวพี่
ตายคารินตายแล้ว
ทีมต้องการแสงทอง
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ไม่เจ็บไม่คัน
ไม่
รู้สึกเหี้ยอะไรเลย ไม่
มันลบบัฟเราแล้ว
รีไหมล่ะพี่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ตี
มันใบ
แล้วไอ้พิษหานี่จะต้องหลบไงอะ
หลบไม่ได้ต้องไปใกล้บอสเท่านั้นนะ เราขาสั้น
เรา
ขาสั้นกันนะดิ
แป๊บนึงเรากำลังจะไปลบพิษให้แล้วก็หลังจากนั้นฮิว
รีบัฟไม่มี
แล้วก็รีบัฟโอเค
เพิ่มมากี่วิอะเจ๊การเด้นฟอร์ดอะ
ต้องรักษาชีวิตเพื่อนก่อน
โอ้ แต่ใจมันเหลือ
นั่นดีกี่วิว่าลืม
เดี๋ยวรอกดอีกรอบก่อน โอ้โหเฮีย24เลยเหรอตอนแรกเท่าไหร่
20
โอ้โหเฮีย4วิไอ้สัตว์ <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่ ต้องซื้อสินะ
ใช่ถ้าจะแบบเอาวนได้แบบสบายๆนะแต่ถ้าถามว่าปกติมันก็วนได้แหละเพราะคูลดาว20ระยะเวลา20
แค่ต้องกดที กว่าเดิม
ใช่ไม่ต้องกดที
เอาแตกไอ้ยาแกเดนฟอสแตก
ขาแข็งของกูดาว
โอ้โหแต่โล่แตกง่ายว่ะผมว่า ยังไงมันก็ต้องวนทีแล้ว ใส่ JC พอละ เอาโผล่ออกได้
ถ้ามีอโคเนตี้นี่ผมแรงกว่านี้อีกเนี่ย ไอ้ฮะ
อยากได้ดิ
เวลาที่มัน
ถ้า
Spirit Boost ใช่ปะ
เกิดมีดอกมาเลตี้มึงก็แรง
เออใช่ คือถ้ามีไอตัว Spirit Boost อะเวลาที่มัน rolling attack อะ hit มันเยอะขึ้นเว้ยแม่งโดนแบบเป็นแบบ10กว่าฮิตอะ
เย้
16 17ฮิตอะ
แล้วโรลลิ่งมันขึ้น6ใช่ไหม
เอามา โอ้สอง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  โอเค
ว่ะ
ใช่ใช่พี่
ยอด
rolling มันขึ้น6มันเลยแรงมากตอนนี้
เจ๊อัพสมัยเต็มแทนใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยกูได้ของแบบนี้ทุกตาไอ้เหี้ย
เสาเต็มไหม เอาแต้มไม่พอ
เสา เสาถ้าบิวเนี้ยเต็ม เต็มปะวะ อันนี้เอาบิวลงดันมาไม่ได้ฝั่งการเดียนแม่ง เอาแค่ auto block อะ
อุ้ย
<laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ยท็อปสเต็งอุจิว่ะ
ไม่เอาเลยทางขวา
<laughs>
โอ้โหพี่ รุ่นเราโคตรเน่าเลยว่ะรุ่นส้มอ่ะ
เงี้ย
แย่ละ
โอ้ยเฮียรูนส้มกูที่ได้มาแม่งไอ้รูนป้องกันแม่งเป็นพาราลิซิตเฮียสตันดีซิตเอ็มพี
หมดแล้วสินะ
เอาไงดีวะคิดกัน
เออนั่นน่ะ
กูย่อยทิ้งอย่างไวอ่ะ
แป๊บนึงนะอาร์ตบิชอป
แล้วมึงจะให้ คิมาอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
หมดพี่
ก็มันขาดขี้แผ่นนี้มันขาดขี้
ได้อยู่นะ
ของเราเหลือธรรมดาอีก4รอบอ่ะ
โอเคกินข้าวกินปลาซะนะ
ยังไง
เอายังไง ฮะ เอาพี่ลีไม่ไหวแล้วพี่ลีงอแงละเดี๋ยวมา
<laughs> ทำกับข้าวซะ
เอ๊ะ
ต่อเสร็จแล้วมดเดี๋ยวกูรับ quest เดียวกับมึงแล้วเดี๋ยวกูไป
เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอา ข้าวแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเจอกันครึ่งชั่วโมง
โอเค